สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำทีมนะครับของในโหมด Pvp ซึ่งเป็นทีมใหม่เลยของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ เพราะทีมเนี้ยผมเพิ่งเปิดกาชาได้มาและก็จัด มาเลยคือเปิดปุ๊บ จัดปั๊บ อัดคลิปปุ๊บ ลงปั๊บเลยนะ <laughs> ก็เป็นทีมใหม่นะครับ ก็เป็นแนวทางเบื้องต้นเนาะเผื่อคุณมีตามสามารถจัดทีมตามกันได้ ก็เป็นการเล่นแนวทางใหม่ๆของทีม Pvp เนาะทีมผมครับก็จะมีประมาณนะครับ นี่เป็นทีมเรียกว่าเป็นทีมดาบสีฟ้านะครับ เพราะทีมดาบเก่าเนี่ยก็จะมีทั้งสีเหลืองทั้งสีแดงใช่ไหมล่ะอาจจะเป็นไอ้เจ้าโอเด้งสีแดง เป็นเคียมอนกลุ่มสีแดง ซึ่งได้เป็นทีมดาบใหม่ของยุคใหม่เนาะถามว่ามันเก่งไหมมันไม่ได้เวอร์วัง ไม่ได้เวอร์วังเหมือนพวกทีมสีเหลืองหรือทีมโตอาธงที่มีนิกะ อันนั้นคือเวอร์วังมันเก่งเหลือเกิน ทีมเนี้ยพอเล่นได้พอได้ลุ้นนะครับ มันก็ชนะได้แหละ ก็ทีมดาบต้องบอกก่อนนะครับว่าทีมดาบของเกมนี้เรียกว่าทีมวัดดวง อาจจะมีสิทธิ์แพ้มีสิทธิ์ชนะได้เหมือนกันอยู่ที่ดวงในการออก skill ก่อนหรือออก skill หลังเนาะไม่ว่าจะเป็นทีมนี้หรือทีมก่อนหน้านี้หรือทีมอ่าเก่าๆเลยทีมดาบทุกทีมเนี่ยเรียกว่ามันคือทีมวัดดวงทุกทีมเลยนะ ซึ่งทีมนะครับเป็นทีมดาบสีฟ้าที่เน้นความเร็วของตัวละครและก็เน้นความเร็วของไม้ตายนะครับ ก็จะมีเป็นหนูยามาโตะครับคู่กับ limited หกดาวครับ ยามาโตะก็คือจะมีการเพิ่มของสี เขียวสีฟ้านะครับ เพิ่มเลือด เพิ่มค่า cri ไม้ตายไวขึ้น สายดาบเพิ่มป้องกันเพิ่มความเร็วนะครับ นี่ก็ทั้งความเร็วและก็ทั้งไม้ตายไวขึ้นนะครับ skill ไม้ตายก็คือจะ buff ยั่วยุทำให้อาศัตรูเล็งมาที่ยามาโตะตัวเดียวเลย สามสิบ วิ buff ป้องกันของตัวเองเพิ่มขึ้นอีก สามสิบ วิ แล้วก็ศัตรูหนึ่งตัวนะครับที่มีเลือดสูงสุดนะครับจะถูกลดเลือดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือหนึ่งตัวเลือดหายไปเลยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ศัตรูสองตัวที่มีไม้ตายสูงสุดจะถูกปิดไม้ตายไปเลยติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าปิดไปเลย สิบ วินะ สองตัวนะครับก็ทั้งมีอาการทำ damage ได้ buff โยยุ buff เกราะได้แล้วก็ปิด ไม้ตายได้เนาะยามาโตะคู่ใหม่ครับ แล้วก็เป็นน้องตายครับน้องตายหกดาวครับธรรมดาครับ น้องตายก็จะมีเป็นสายของหมัดดาบลูกศรปืนกระดาษจดนะครับเพิ่มความเร็วแล้วก็ตัวเองเพิ่มโจมตีเพิ่มความเร็วไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ส่วน skill มาตาก็คือทำ damage ระยะกว้างแบบด้านหน้านะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สายของหมัดดาบลูกศรปืนกระดาษจดนะครับไม้ตายก็จะไวขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็เหมือนกันเลยไม้ตายไวขึ้นเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นเอ่อโรเจอร์คู่กับโอเด้งครับหกดาว limited ครับเพิ่งเปิดได้แล้วก็จัดทีมลงมาเลย อ่า skill ก็คือสีฟ้านะครับเพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันนะครับสายดาบก็จะมีการเพิ่มเลือดเพิ่มความเร็วถ้าหากมีสายดาบห้าตัวในทีมนะครับก็จะมีการเพิ่มของสีฟ้าไม้ตายไวขึ้นให้อีกชั้นหนึ่งนะครับเพิ่มความเร็วแล้วก็ไม้ตายไวขึ้นเหมือนกันนะ ส่วน skill ก็คือจะทำ damage ระยะกว้างครับ สามพัน และทำ damage อีกใส่ทั้งหมด damage สามเท่านะครับมี damage สองต่อนะครั้งแรก สามพัน ครั้งที่สองนี่แหละคือจะแรงมากเพราะจะเป็นสามเท่าของพลังโจมตีของโรเจอร์โอเด้งนะครับ แล้วก็ถ้าหากนะครับมีสีฟ้าแปดตัวในทีมอันนี้คือต้องมีสีฟ้าอ่าครบทุกช่องเลยอ่ะผมทำไม่ได้ถ้าหากมีครบเลย ก็เอ่อทำให้ ทำให้สายดาบนะครับไม้ตายไวขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงเนี้ยผมทำไม่ได้เพราะทีม ทีมผมมันมีแค่นี้เนาะก็จะเป็นการผสมสีทั้งสีฟ้าแล้วก็สายดาบเนาะก็เลยทำเงื่อนไขตรงนี้ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็จะเป็นแครกเกอร์นะครับแครกเกอร์หกดาวบวกหกดาวธรรมดาครับ แครกเกอร์อ่า skill คือจะอ่าสายดาบนะครับสายกล้าม ไม้ตายไวขึ้นและเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ skill ก็คือเอ่อทำ damage ระยะกว้างนะครับ สองจุดสาม เท่าสายดาบสายกล้ามนะครับไม้ตายก็จะไวขึ้นเอ่อเอ้ยไม่ใช่ดิเพิ่มค่า cri เพิ่มขึ้นยี่สิบวิ แล้วก็ถ้าหากเลือดมีน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปก็ทำให้ไม้ตายไวขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของตัวเองนะก็ทั้งไม้ตายไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ คิสลูครับตัวเนี้ยผมคิดว่าสำคัญนะแต่ตัวเนี้ยมันจะตายก่อนทุกครั้งเลยตายแน่นอน จากที่ลองมาประมาณ สามสี่ รอบคิสลุเนี่ยคือตายทุกรอบนะครับ <laughs> แต่มันมาเพราะทำให้ทีมเนี่ยไวขึ้นในช่วงต้นเกมนะมี damage มากขึ้นแล้วก็เร็วมากขึ้นในช่วงของต้นเกมมาช่วงอาท้าย ท้ายเกมเนี่ยคือมันตายแน่นอนแหละ <laughs> มันบาง อ่า skill ก็คือ สายดาบนะครับสายปืนนะครับเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นเริ่มเกมมาสี่สิบวิดาบปืนไม้ตายไวขึ้นเห็นไหม ไอ้เจ้าหมอเนี่ยมันคือตัวละครต้นเกมคือสี่สิบวิแรกเนี่ยไม้ตายจะไวขึ้นหลังจากเนี้ยก็จะหายไปนอกตรง buff ตรงเนี้ยก็เลยเป็นตัวละครเอาไว้เร่งความเร็วตอนต้นเกมทั้งความเร็วแล้วก็ทั้งไม้ตายไวขึ้นตอนช่วงของต้นเกมนะครับ skill ก็คืออ่าจะทำ damage ใส่สี่ตัวนะครับ damage หนึ่งเท่าคือ damage ไม่แรงหรอกแต่พอต่อได้อยู่นะแล้วก็จะมีการ buff โจมตีให้กับสายของดาบแล้วก็ปืนยี่สิบสี่วินะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครที่ไม้ตายออกรัวมาก แล้วก็ตายง่ายด้วย <laughs> แต่ก็ช่วยทีมได้เยอะนะ ส่วนแถวสองก็จะมีเป็นแค่รอตัวเดียวนะครับก็จะเป็นรออ่าห้าดาวของกาชา pvp นะก็ใส่มาเสริมนิดนึงเนาะ รอตัวนี้ก็เป็นสายของดาบนะครับอ่าสีแดงสิใช่ไหมแดงแล้วก็ดาบนะครับแดงก็จะมีการเพิ่มเลือดเพิ่มป้องกันสี่สิบวิแรกครับสายดาบกับเพิ่มโจมตีเพิ่มขึ้นมานะก็เอามาช่วยเสริมทีมนิดนึงเนาะ เผื่อไว้เผื่อไว้นะครับ อ่า skill ก็คือทำ damage ระยะกว้างสองเท่านะครับสีแดงเพิ่มโจมตีเพิ่มความเร็วยี่สิบวินะครับประมาณนี้เลยก็เป็นทีมดาบสีฟ้าใหม่เนาะที่เล่นรู้สึกว่ามันเร็วดีอ่ะ อ่าเรียกว่าเร็วแบบ The Flash เลยอ่ะ <laughs> คือทั้งความเร็วของตัวละครความเร็วของไม้ตายเนี่ยโอ้โหไวมากแต่แค่ว่า damage ไม่แรง damage สู้ทีมเก่าไม่ได้ ทีมเก่า damage แรงกว่าทีมของเจ้าอาโอเด้งแดงไอ้เจ้าคีมอนอะไรงี้หรือไม่ก็เป็นโรเจอร์คู่หนวดขาวอันนั้นคือ damage แรงกว่าแต่อันนี้คือเร็วกว่านะแน่นอน ตัดเข้ามาขายของกันสักครู่หนึ่งนะครับวันนี้ครับผมมาแนะนำครับร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับ แล้วก็จะมีการสุ่มรหัสเกมด้วยนะทั้งขายแล้วก็มีทั้งการสุ่มนะครับ อ่าก็มีหลากหลายเกมนะครับทั้งเป็นเกมของ One Piece Treasure Cruise One Piece Bounty Rush นะครับเกมของ Beat Brave Soul หรือจะเป็นเกมของ Dragon Ball Legend ก็มีเช่นเดียวกันนะครับมีหลายเกมนะแล้วก็มีหลายราคานะครับอย่างเช่นเป็นอ่าสามร้อยบาทสี่ร้อยบาทมีเป็นเพชรเป็นอาห้าพันเพชรสี่พันเพชรโดยประมาณนะครับ หรือจะเป็นการสุ่ม ไอ ดี ครับราคาครั้งละสิบบาทก็มีเช่นเดียวกันนะก็มีหลายราคาหลายรูปแบบแล้วก็หลายเกมนะครับอย่างเช่นเป็นเกมของ One Piece Treasure Cruise นะกดเข้าไปให้ดูครับ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise นะครับก็จะมีการแถมเป็นตัวละครของ Limited บวกกับเพชรนะอย่างเช่นเป็นเพชรอยู่ที่เอาประมาณ สองพันแปดร้อย แล้วก็จะมี Limited แถมมาให้ด้วยนะครับก็มีทั้งเพชรแล้วก็มีทั้งตัวละครแถมด้วยนะ ร้านของซอมบี้ลัสนะครับลิงก์ของร้านนั้นอยู่ใต้คลิปหรือจะไปหาใน Google พิมพ์ชื่อร้านก็สามารถเจอได้เหมือนกันนะครับซอมบี้ลัสครับ เรามาลองตีบอสสีแดงกันดูนะครับก็เน้นย้ำนะครับว่าทีมดาบเนี่ยมันคือทีมวัดดวงเนาะ ถ้าหาก skill ออกก่อน combo ได้ทันก็สามารถชนะได้ง่ายๆถ้าหากมีการผิดพลาดนิดนึงอาจจะแพ้ง่ายๆได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เจ้าคิสรุเนี่ยไม้ตายรัวมากแล้วก็บางมากเช่นเดียวกันนะครับเอามาช่วยตอนต้นเกมนะ ทีมนี้ไวมากครับมาถึงครับไม้ตายไวขึ้นสิบห้าครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่สามสิบห้านะ ความเร็วสูงสุดตอนเริ่มต้นเกมคือสามสิบห้าคือไวมากนะครับ <laughs> ไวโคตรๆเลยนะทีมนี้ แต่เอ่อ attack น้อยนะแค่สิบกว่านะครับเลือดน้อย attack น้อยแต่ความเร็วเนี่ยแม่งเวอร์วังอลังการเหลือเกินนะครับ คิสรุออกมาสองรอบแน่นอนครับแครกเกอร์ออกมาก่อน buff crit ทำ damage ครับคิสรุออกมาซ้ำครับทำการ buff โจมตีเพิ่มขึ้นมาครับแจ็คออกมาแน่นอนแจ็คมาแต่ก็ไวเหมือนกันทำการ buff ป้องกันแล้วก็ทำ damage มาครับ ต่อไปก็จะเป็นน้องต่ายครับเอ้างูแดงออกมาก่อนครับทำ damage มาครับสองครั้งคิสรุตายไปเลยครับแน่นอนครับมันบาง น้องต่ายทำ damage ไปครับเร่งความเร็วของไม้ตายครับแล้วก็จะเป็นโรเจอร์โอเด้งต่อเนื่องครับ ทำการอ่าทำ damage ไปสองครั้งก็ สามพัน แล้วก็สามเท่าครับตู้มไปครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่า น้องหนูยามาโตะครับหนูยามาโตะครับทำการ buff ยั่วยุแล้วก็ buff ป้องกันแล้วก็ทำ damage ไปเลือดหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปิดไม้ตายไปด้วย ต่อไปคิดออกมาทีมผม รอดไหมวะเอ้ยยังไม่ออกแฮะ อ้าวใครออกก่อนวะต่อไปแครกเกอร์เหรอ โคบี้คุง buff เร็ว buff ไม่ตาย buff โจมตีไปครับ วิเบจังยังครับต่อไปเป็นแครกเกอร์ซ้ำครับไม่ตายผมไวมากเห็นไหม วนมาอย่างทันเลยน้องตายซ้ำไป ทีมเขาอ่ะไม้ตายแทบไม่ได้ออกเลยนะครับเพราะทีมผมมันไวไง เรียบร้อยครับเห็นไหมไวจริงไวมาก <laughs> ไม่ตายคือวนออกกันแบบรัวๆและก็แน่นอนครับว่าคิสรุตายเห็นไหมตายแน่นอนลงทุกครั้งตัวที่ตายทุกครั้งแต่ก็เป็นตัวละครที่ช่วยเหลือทีมในต้นเกมเนาะเพราะไอ้เจ้าหมอเนี่ยไอ้เจ้าคิสรุเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ถึงตายง่ายแต่มันสามารถใช้ไม้ตายได้ก่อนตายเนี่ยประมาณ สองถึงสาม รอบเลยนะ มันไม่ตายรัวมากครับทีมประมาณนี้เนาะ ต่อไปครับเราไปเจอบอสตัวอื่นกันบ้างนะ เรามาเจอบอสสีม่วงใหม่กันนะครับนี่คือบอสม่วงใหม่ที่เพิ่งมาวันนี้นะเป็นบอสม่วงใหม่ของทีมไอ้เจ้า S ห้า ดาวใหม่ของ PVP เนาะมาดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แล้วก็แน่นอนว่าทีมผมนั้นเร็วจริง ไวจริงไวมาก skill ออกรัวแน่นอนครับเป็นตัวคอยไอ้เป็นทีมที่ damage ไม่แรงนะอย่างที่เห็นไปเนาะ damage คือไม่ได้เวอร์วังอลังการเหมือนนิกะหรือยามาโตะอาสีเหลืองอะไรเงี้ยอันนั้นคือแรงจริงแต่ทีมผมเนี่ยมัน damage เบาแต่มันรัว มาแล้วครับครั้งแรกคิสรุเปิดไปแล้วครับ buff ไปแล้ว แล้วก็ไม่ตายเห็นไหมขึ้นปุ๊บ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  แป๊บเดียวเต็มหลอดอีกอะ อ่ะครับมาครับน้องตายมาแล้วแครกเกอร์เปิดมา แครกเกอร์ทำได้ไป buff cri ไปแครกเกอร์ แล้วก็เป็นโรเจอร์โอเด้ง buff โจมตีโจมตีโจมตีไปสองรอบ ไคโดยังหรอใช่ไหม ยังไคโดต่อไปเป็นยาม่าครับ ไอเออฉันยาม่าก่อน buff โยยุป้องกัน ปิดไม่ตายไปครับน้องตายซ้ำไป ทำ damage ไปแล้วก็เร่งเร่งความเร็วของไม่ตายนิดหนึ่ง ยามาโตะเข้ามาแครกเกอร์ตายไหมไม่ตาย คิสรุ buff ซ้ำมาทำ damage ซ้ำมา มาครับคิสรุมาแล้ว buff โจมตีไป ต่อไปก็จะเป็นแครกเกอร์ผมมาซ้ำเห็นไหมพอบัตรเอา skill ใช้งานวนครบปุ๊บ cooldown ก็เต็มอีกครั้งแล้ว แชงก็ทำ damage มาอ่า buff cri โอ้โห ตายอีกแล้ว <laughs> คิสรุแม่งไปอีกแล้ว ไม่เคยรอด ไม่เคยรอดของจริงครับไคโดมา อืมยังยังไม่ตายยังไม่ตายน้องตายทำ damage ไปฆ่ามันซะ เร่งความเร็วอ่าอูรุเหรอ อูรุมี damage ไหมไม่มีใช่ไหมอูรุ ต่อไปก็จะเป็น นูยามาโตะครับ โยยุป้องกันทำ damage ไปปิดไม่ตายแล้วก็เป็นรอห้าดาวครับทำ damage ไปนิดนึงครับ อ่าต่อไปโรเจอร์ยังไม่ทันเป็นแครกเกอร์แทนนะครับ แครกเกอร์อีกแล้วครับทำ damage ไป buff cri ไปครับตอนที่เหลือแค่อูรุตัวเดียวนะครับเห็นไหม ไวมากไวของจริงแล้วก็คิสรุก็ตายทุกรอบของจริง ตายทุกรอบจริงๆนะ เอามา buff เพื่อนแล้วตัวเองก็ตายทุกทีเลย ไม่เคยรอดนะครับ ประมาณนี้เนาะทีมของดาบฟ้าเดี๋ยวไปลองดูอีกสักบอสหนึ่งแล้วกันเนาะ ไวมากครับ สนุกเลยนะ ไวจริง ลองไปหลายบอสเลยครับ ก็ยังไม่ชนะเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะดวงเนี่ยมั้งเพราะงั้นผมขอแค่สองบอสพอเนาะให้เห็นว่าทีมนี้มันก็มีดีที่ความเร็วนะครับ สรุปนะครับว่าทีมนี้ดีควรค่ากับการปั้นหรือเปล่าตอบเลยครับว่าถ้าคุณมีทีมเหลืองอยู่แล้ว เล่นเหลืองเถอะครับ ถ้าคุณมีนิกะอยู่แล้วเล่นนิกะเถอะครับนิกะเหลืองนิกะธงอ่ะดีกว่านะมันชนะได้แน่นอนกว่าครับทีมนี้มันคือวัดดวงแบบ มากๆเลยนะโอเคมันเล่นสนุกดีถ้าคุณมีของเหลือๆคุณลองมาอัพเล่นดูก็ได้มันหนุกดีนะมันเร็วดีอย่างที่เห็นเนาะมันไม่ตายออกแบบว่ารัวๆเลยคือพอไม่ตาย cooldown หมดไปก็วนมาเต็มไปอีกรอบหนึ่งคือ cooldown ไม่ตายไวมากๆเล่นสนุกดีมากๆแต่แค่ว่า เล่นจริงๆหรือเอาไปแข่ง rank จริงๆกับผู้เล่นจริงๆที่เล่นทีมเหลืองอะไรเงี้ยมันสู้ไม่ได้หรอกแต่แค่ว่าเล่นเอาสนุกเล่นเอาแบบว่าลุ้นๆเนี่ยหนุกดีเหมือนกันนะครับทีมฟ้าสีเหลืองเบื้องต้นประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่างนี้สวัสดีครับ